สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะยายจะดูให้เหมือนเดิมสุขภาพงานเงินความรักยายจะดูให้ช่วงเดือนธันวานะช่วงปลายปี2566นี้ ว่าจะประมาณไหนนะคะเพื่อนๆนะยายดูพอเป็นแนวทางเล็กน้อยจ้า จ้ะยายเริ่มดูให้เลยจ้า สาธุขอให้ออกมาแม่นยำจ้าเพื่อนๆค่ะท่านที่เข้ามาชมคลิปของยายชมคลิปเสร็จช่วยกดติดตามให้ยายด้วยนะคะเพื่อที่ยายจะได้เป็นกำลังใจ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ ท่านที่เกิดวันพฤหัสดู ดวงช่วงธันวานะคะ ยายก็พูดผิดพูดถูกเพื่อนๆลิ้นพันกันไปหมดแล้วนี่แต่ก็อยากดูดวงให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะท่านที่เกิดวันพฤหัสช่วงเดือนธันวา2566นี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะมีเรื่องให้คิดให้กลุ้มกลุ้มอกกลุ้มใจ มีแต่ข่าวไม่ค่อยดีเข้ามานะคะการเดินทางก็ระมัดระวังจากเพื่อนๆมีเรื่องให้เราต้องคิดมากและทำให้ร่างกายเราไม่ค่อยดีนะสุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะคะดูแลด้วยยายก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะแต่จับมาอย่างนี้ก็คิดว่าสุขภาพน่าจะไม่ค่อยดีนะมีเรื่องคิดเรื่องกลุ้มมากนะคะก้าวดำเนี่ยนะคะกลุ้มอกกลุ้มใจข่าวไม่ดีนะคะการเดินทางก็ระมัดระวังจากเพื่อนๆท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ยายก็ดูตามที่ยายเคยดูมานะศาสตร์ไพ่ป๊อก ตอนตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะมาทำ YouTube ยายก็มาดูให้เพื่อนๆ นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากเพื่อนๆสุขภาพไม่ค่อยดีจากท่านที่เกิดวันพฤหัสแต่ว่าเรื่องงานไม่มีปัญหานะคะเรื่องงานราบรื่นดีนะคะมีเลขเดินทางนะคะจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะแต่ห่วงสุขภาพไม่ค่อยดีจ้ะ มีเรื่องให้คิดให้กลุ้มแต่ก็ได้เดินทางท่องเที่ยวนะค่ะก็ดีแล้วค่ะสุขภาพเราอาจจะมีเรื่องให้คิดให้กลุ้มถ้าเราไม่เป็นอะไรหนักมากอยากเดินทางท่องเที่ยวก็จะได้สบายอกสบายใจนะคะมีเลขเดินทาง2ตัวเลยนะคะการงานก็ราบรื่นดีจะได้เดินทางบ่อยช่วงนี้นะคะ ขอให้สบายอกสบายใจขอให้โชคดีนะคะ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรง นะ ดูแรกๆสุขภาพไม่ค่อยดีแต่การงานราบรื่นดี มีเลขเดินทางการเงินก็ จะได้ใช้เงินเยอะจะเงินเข้ามานะมีรายได้มีเงินเข้ามา ก้อนโตพอสมควรนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสแต่ว่า เข้ามาแล้วก็จ่ายไปนะคะ มีเงินเข้าแต่ก็จ่ายไปค่ะมีเงินออกไปเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็มีเข้ามาแต่ให้เราได้ใช้ได้จ่ายออกไปนะคะ มีเข้ามาแต่เป็นเงินที่ว่าผ่านมือนะคะไม่ได้เก็บนะเข้ามาแล้วก็จ่ายไปนะคะเพื่อนๆนะคะ การเงินช่วงนี้ ก็ มีรายจ่ายเยอะจ้ะมีรายรับเข้ามาก็จ่ายตลอดนะคะ การเงินช่วงนี้ งานราบรื่นดีนะคะแต่ว่าสุขภาพกับการเงินเนี่ยมีแต่รายจ่ายอาจจะใช้จ่ายไปในการรักษาตัวก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆนะยายก็ดูไปตามไพ่นะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสก็หลายท่านหลายคนนะบางท่านก็อาจจะ ไม่ตรงก็ได้ อันนี้ความรัก ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะท่านที่เกิดวันพฤหัส ท่านที่เป็นผู้หญิงก็มีคนมาชอบเยอะแยะนะคนมีอายุทั้งคนขาวคนผิวสองสีแต่ว่าที่เข้ามาชอบนี่ก็ไม่ค่อยจริงใจนะคะเพื่อนๆความรักเข้ามาก็จริงอยู่นะแต่ก็เอาอะไรแน่นอนไม่ได้เพราะ คนที่เข้ามาแต่ละคนนี่ก็ไม่ค่อยจะจริงใจเท่าไหร่ นะคะ ความรักก็ไม่ค่อยดีจ้ะมีคนเข้ามาจีบเยอะแต่ดูไปแล้วก็ไม่ค่อยมีคนจริงใจกับเราเท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆนะคะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ความรักก็ ไม่ค่อยปรองดองกันเท่าไหร่นะ ความรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะท่านที่ยังโสดก็เหมือนจะมีคนเข้ามาจีบเยอะแต่แต่ละคนก็เชื่อไม่ได้ทั้งนั้นจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้ความรักเราอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆจ้าก็ประมาณนี้แหละจ้ะยายก็ดูให้ ไปตามเนื้อไพ่ออกมานะจะผิดถูกยังไงยายก็ขอโทษขออภัยจ้ะเพื่อนๆนะคะ จ้ะท้ายนี้ยายก็อวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของยายนะจงมีแต่ ความสุขความเจริญปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงจ้า สาธุ สาธุสาธุจ้า